บ่าวไทโส้สวัสดีครับ นะครับผมตอนนี้จะร่อนทรายเก็บงานเลยครับผมเก็บงานแผงที่เหลือทั้งหมดเลยนะครับ เอฟ ซี นะ อ่าในเป็นกระบะสุดท้ายครับ งานฉาบเรานะครับ ผมก็กอก็ เสร็จพอดีฉาบได้พอดีนะครับผม เอฟ ซี มาเจาะเลยนะครับผม เอฟ ซี นะเอกกี้ก็ตั้งโมกบนะ เอฟ ซี วันนี้ก็ น่าจะเดิน งานได้เดินอยู่นะครับ นี่ เขาได้อยู่นะครับเขาได้อยู่ เขาได้อยู่ครับเขาได้อยู่ อ่ามา
ได้ก่อนอยู่เนาะ
ผมตั้งกล้องตัวนี้เดี๋ยวมุมนึงครับมุมนึง เดี๋ยว
ใจมันจะพอดีเนาะ
อืม
เหลือในส่วนของห้องน้ำค่อยว่ากัน
เดี๋ยวตั้งเดี๋ยวก่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกินวิตามินดีก่อน มีสองก้อนท้ายวิธีสำคัญ
คือในที่สำคัญบอก
อืม
อันนี้เราจะฉาบเลยบอก
จับเลย
โอ้ย
เก็บเลย
ได้บอก
เฮงเลยเฮงเลยมัน
โอ้คุณพ่อถึงขั้นโห่เลยนะ
เฮ้ย
เออเห็นไหมล่ะ
โอ้สามเลยโบ
ก็ ก็ปุ๊บฉาบเลยเหรอ
เออเฮงเลย
ใช่
เรื่อยๆเรื่อยๆได้
มันใช่มันใช่หรือเปล่า ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ
เฮ้ย เห็น นี่ทีเดียว
เหรอ
เออ ประมาณ
ตัดพ่อมาร่อนก่อน
ที่สามารถ
ประมาณเดียว
โอ้โห
พ่อถึงร้อง
พ่อพ่อเคยเห็นหรือเปล่า
มันเคยมีแล้ว
อันก่อแล้วก็ฉาบเลยนะ
ไม่เคยมี
ยังไม่เคยมี
ที่ทีเดียว
ที่นี่ที่เดียว กลัวกลัวแบบกำลังปาดปูนอยู่มันถล่มมานะ
ไม่ ผมกลัว กลัวจะนำใช้ที่อื่นเลย ผมกลัวเรื่องพ่อขโมยใช้ที่อื่น
กลัวพ่อขโมยลิขสิทธิ์บอก
อย่านะอย่าขโมยนะมันแพงมัน ไอ้ ดูทางระวังนะพังนะ <coughs> ป้าปูนพอดี ผม พอดีมาเจาะเลยปูเลย
อืม
เที่ยวเราจะเหมาะเจาะขนาดนี้
เอาอีกว่า
เจียว ไหน
ตาวิชามาน
เอาอีกเลย ช้อนเลยใครเนี่ย
ยี่บ่
อะไรคือนี่
มีเขานะ
เออคือมันจะได้
ประมาณสองครั้ง
ได้จบแบบรู้
เหลือเอาแบบเหลือๆเท่านั้น
เรือก็
เอาอีกสามสี่ครั้ง
ไม่พอบะ
นี่พ่อ
ดินทั้งทรายปนกัน
ทั้งหินทั้งทรายทั้งดิน
เดี๋ยวอยู่ไว้เลย
มันไม่รู้อะไรเป็นอะไรตอนนี้
เข้าไปอยู่ ถ้ามันก็พอดีนะพอดีสวยงาม
อืม
เกือบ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 พอดีอ่ะ
นี่ส่วนใหญ่จะไม่ใช่หินนะ เฮ้ยเอาเลยพ่อเออตรงนั้นแหละเยอะๆนะ
ตายก็พอดี
พอดี
เอานะอาจจะหาไหม
หาใหม่
ใช้ถุงมือมันไม่ถนัดอยู่นะผมก็ไม่ว่าเลย
อืม
เพิ่มมันนี่เพิ่ม ตีเพิ่มคือ
เอาโอเค เดี๋ยวอีกทีนึงนะฮะ เรื่องทีนึงนะฮะประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ช่างผ่านสำหรับการ
เดี๋ยว
ขึ้นหน้าต่างแล้วนะครับผมก็ชมนะครับ
เราว่าแจ๋ว
เอ้ย เอ้ย โอ้คุณพอดีไอ้ที่นะพอดีทุกอย่างเลยวันนี้
สายเปียก
เอ้ย ประชาชนงาม นะครับผม ไปเคลียร์เครื่องมือนะล้างเครื่องมือเลย ได้ทำต่องานต่อไปได้สบายๆนะครับ เทน้ำไปก่อน ดีน้ำอยู่ใกล้เนาะ
อืม
สบายใจเลย นะ
ก็บอก พอนะวันนี้นะ เฮ้ย
นี่ครับงานปูนแล้วก็จบนะก่อปูน ก่อบล็อกนะครับ เอฟ ซี พร้อมฉาบนะครับ นี่ก็จะผสม กระบะสุดท้ายนะครับผมสำหรับฉาบปิดงาน งานฉาบนะครับ
ก็จะผสมปูน
นี่
แล้วก็ฉาบทีเดียวเลยเนาะ
นี่นั่นแหละ
จบเลยปิดงานในวันนี้เลยบอก
เออเก็บเลย
งานฉาบ
เออเก็บเลยไม่ต้องไว้นาน
โอ้พ่อวิธีการยกปูนแบบนี้นี่เอง
ผมยกทีทีละสามกระสอบ
ล่ะ
เออ
โอ้โห พี่บอกเก่งกว่าอีก
เฮ้ย
ตอนแรกนึกว่าพ่อแน่นะ
เอ้ยเรา
คุณพ่อก็ไม่เท่าไหร่ สู้ผู้บ่าวเราไม่ได้ เดี๋ยวลากมาลงพวกนี้ไหมพ่อ หรือว่าเอาในตรงนั้นเลย เกินแล้ว ตากแดดเฉยเลย
ถามว่าห้องเล็กไหมห้องก็ไม่เล็กนะไอ้ทีนะก็นอนนอนคนเดียวมันสบายอ่ะ เตียงเตียงเล็กหน่อยนึงก็นอนสบายไอ้ทีนะ เพราะอะไรเพราะว่าห้องผมก็ขนาดนี้แหละ ที่ว่าไม่ใช่เลยหรอก
ไอ้ที่ว่านี่คือเปรียบเทียบกับห้องตัวเอง
ฮ่าฮ่า เอาใหญ่ก็ยึดที่กวาด ข้อดีของห้องเล็กคือว่าเราก็กวาดง่ายนะครับผม
ความสะอาดง่าย
ใช่ หลังใหญ่ก็มีข้อเสีย
มีออปชั่นนะ
หยิบทำความสะอาด เพราะว่าเดย์บ่นมาแล้วว่าหยิบ ในบ้านหลังเล็กแล้ว อืม
สูตรใหม่ ก่อเสร็จฉาบเลย
เอาเลย
พ่ออึ้งเป็นไปได้ยังไง
รองรับ
เสี่ยงอิฐบล็อกจะถล่ม
นี่นะ คนรอ ลองเก่งเซ็ตตัวนะ
ประมาณสักสามสิบนาที บอก
เออมันแห้งแล้วมันข้างล่างแล้วหมดข้างล่าง
ฝีมือขั้นเทพ ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ที่นี่ที่เดียว
โอเคครับ เดี๋ยวนับเอสนะ หลวงพ่อก็ลุยงานต่อเดี๋ยวก็จะมาเคลียร์ สะอาดในห้องนะครับผมรอครับสวัสดีครับ